สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้นะคะดินเนอร์นะคะ วันที่ห้านะคะ กะเพราไก่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ jasmine rice and กะเพรา chicken chicken fry chicken and cake. Dessert is cake, ฝอยทอง cake, banana cake and cream chocolate cake. Mm. And soup. This is soup. Soup. เรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ กระเพราไก่นะคะ แล้วก็ jasmine rice นะคะ นี่ กะเพราไก่นะคะ ใบกะเพรานะคะ This is กะเพรา vegetable of Thailand, have only Thailand. This is กะเพรานะคะ A little bit spicy นะ This is uh, soup นะคะ ซุป meat meatball นะคะ and vegetable นะคะ and mushroom นะคะ black mushroom ก็คือ mouse mushroom นะคะ ear mouse mushroom เห็ดหูหนูนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเค เริ่มกันที่ผัดกะเพรานะคะ ใส่ผักใส่กะเพราลงไปนะคะคลุกข้าวนิดนึงนะคะ อืม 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 อร่อยมากนะคะ อืม อืม พริก พริกน้ำปลานะคะ fish salt นะคะ อืม ก็ใส่ไปนะ แกงจืดนะคะ ซุป <laughs> คนไทยนะคะ like to eat fish salt นะคะ อืม smell good อืม อืม อร่อยนะคะ Good นะ Good นะ Ocean good นะ อืม We use uh chili, red chili and green chili together นะคะ ก็กิน together อืม Very well. อืม This is กะเพรา กะเพรา is uh very good for stomach อ่า You have feeling good and uh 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 about gas inside. This is herb of Thailand. Mm, a little bit hot. Mm. And then soup.
อืม โอเคนะคะ อืม ถ้าใครชอบคลิปของโมก็บอกช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้ uh, this food from uh, เอ วัน Bangkok Thailand ค่ะ โอ้ชินกุสนะ ขอบคุณค่ะ สไปซี่บาบาโชย